Alright, alright,
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวกันนะคะ บางครั้งเราก็ขี้เกียจที่จะออกไปทานนอกบ้านใช่ไหมคะ เราก็อาจจะทำทานเองที่บ้านแบบง่ายๆ วันนี้พี่อ้อก็เลยมีวิธีทำซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิวแบบง่ายๆมาฝากทุกคนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำการเลาะพังผืดออกก่อนนะคะ บริเวณที่ติดกับกระดูกก็จะมีพังผืด ที่เป็นเยื่อขาวๆบางๆ เราก็จะดึงออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าส่วนนี้ก็จะทำให้ซี่โครงของเรามีความเหนียวนะคะ เราก็ต้องเอาออกก่อนนะ วันนี้พี่อ้อก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้ซอสสำเร็จรูปเป็นซอสบาร์บีคิว แต่ถ้าใครอยากจะทำซอสเองก็ได้นะคะ วิธีการทำซอสเนี่ยก็ง่ายมากเลย เดี๋ยววันหลังพี่อ้อก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่อ้อก็จะทำสูตรแบบเร่งด่วน แล้วก็เป็นสูตรที่ทำง่ายมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆ แล้วก็ต้องการทำแบบวิธีที่ไม่ยุ่งยากค่ะ ซอสตัวนี้ก็จะเป็น brown sugar นะคะ ก็จะมีความหวานนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น chili pepper ก็จะมีความเผ็ดเล็กน้อยนะคะ พี่อ้อก็จะเอาสองอย่างเนี่ยมาผสมกันเลยนะ ก็จะผสมให้เท่าๆกันค่ะ ซอสบาร์บีคิวยี่ห้อนี้ พี่อ้อก็คิดว่าเขามีรสชาติที่ดีมากเลยนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็มีความหอมมากเลยค่ะ แต่พี่อ้อก็ยังไม่พอใจนะคะ เพราะว่าพี่อ้อก็อยากจะเติมพริกไทยลงไปอีกนะ แล้วก็มีออริกาโน่ด้วยค่ะ พี่อ้อก็จะเติมลงไปนะคะพี่อ้อก็จะทาซอสทั้งสองด้านของซี่โครงเลยนะคะ ก็จะทาให้ทั่วเลยนะ ถ้าใครมีเวลาอยากจะหมักซอสไว้สักครึ่งชั่วโมง ก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าที่พี่อ้อบอกแล้วไงว่าเป็นสูตรเร่งด่วนค่ะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อก็จะไม่หมักนะคะ หลังจากที่ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่อ้อก็จะเอาไปอบเลยค่ะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ สามารถทำทานเองที่บ้านได้เลยนะ พี่อ้อก็จะใช้ความร้อนในการอบ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็อบด้านละประมาณ อ่า สิบห้า นาทีค่ะ แต่เวลาที่เราอบอยู่เนี่ยเราก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะ เพราะว่าบางที เอ่อ ความหนาบางของซี่โครงของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ อบได้ประมาณ สิบห้า นาทีก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พี่อ้อก็คิดว่าโอเคแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอามากลับด้าน แล้วก็จะทาซอส เพื่อที่จะอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะทาซอสอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ซี่โครงเขาฉ่ำๆนะคะ จะได้ดูน่าทานนะ แล้วพี่อ้อก็จะเอาไปเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่อ้อก็จะอบประมาณ สิบห้า นาทีเท่าเดิมนะคะ ก็คือ เอ่อ สองด้านเนี่ยก็ด้านละ สิบห้า นาทีเท่ากันค่ะ ก็จะสุกพอดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็อบได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าบ้านใครมีเตาถ่านก็ใช้เตาถ่านย่างนะคะ เพราะว่าเตาถ่านเนี่ยทำอาหารอะไรก็อร่อยค่ะ โดยเฉพาะเมนูปิ้งย่างเนี่ยเตาถ่านสุดยอดเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำทานเองที่บ้านดูนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ คิดว่าเด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปการทำอาหารของพี่อ้อก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ